มาข้อ 9 กันกำหนดสมการจุดประสงค์ของและอสมการข้อจำกัดดังนี้ อันนี้สมการจุดประสงค์คือ p เท่ากับ 15x บวก 20y ส่วนอสมการข้อจำกัดก็คือ 3x บวก 4y มากกว่าเท่ากับ 5 x บวก 3y มากกว่าเท่ากับ 3 x มากกว่าเท่ากับ 0 y เท่ามากกว่าเท่ากับ 0 หาค่าต่ำสุดของ p เท่ากับข้อใด นี่ข้อนี้ก็ง่ายมากๆเลย ข้อเก็บคะแนนเลยนะเนี่ย พวกเนี้ย ถ้าน้องๆวาดกราฟเป็นเนี่ย ข้อนี้น้องๆก็สามารถ เก็บคะแนนได้เต็มเลย อ่ะ มา วาดกราฟ แกน x แกน y อ่ะ สมการอันแรก 3x บวก 4y มากกว่าเท่ากับ 5หาจุดตัด ได้ไหม นะวาดกราฟนะ 3x บวก 4y เราจะมาวาดกราฟ 3x บวก 4y เท่ากับ 5 กัน อ่ะ หาจุดตัดแกน x แกน y ก่อน ถ้าเราให้ x เป็น 0 y ก็เท่ากับ5ส่วน4พี่จะไม่กดตรงนี้แล้วกัน x เป็น 0 ใช่ไหม y เป็น5ส่วน4อ่ะ แล้วเมื่อ y เป็น 0 ล่ะ y เป็น 0 ก็จะได้กลายเป็น x เท่ากับ5ส่วน3ใช่ไหม น่าจะประมาณนี้ y เป็น 0 ได้ x เป็น5ส่วน3ใช่ไหม y เป็น 0 x ก็กลายเป็น5ส่วน3ได้มาละเส้นหนึ่ง มาต่อไป อีกเส้นหนึ่ง ให้ x เท่ากับ 0 ได้ค่า y เท่ากับ 1 ต่อไปให้ y เท่ากับ0ได้ค่า x เท่ากับ3พวกพื้นที่ที่เราได้นะก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ ทั้งหมดเลยเพราะอะไรถึงได้พื้นที่ตรงนี้ เพราะเขาบอกว่า x มากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ y มากกว่าเท่ากับ0ใช่ไหมนอกนั้นยังมีเงื่อนไขอีกก็คือ 3x บวก 4y มากกว่าเท่ากับ0วิธีเช็คว่าพื้นที่เอาตรงไหนก็แค่แทนค่าเนี่ย x เป็น0หรือว่า y เป็น0แล้วดูว่าพื้นที่อยู่ ใต้กราฟหรือว่าบนกราฟแค่นั้นแหละน้องก็ระบาย แรงเงาส่วนที่ เราต้องการได้ละ อีกนิดนึงคือหาจุดตัดอันนี้ หาจุดตัด หาจุดตัดวิธีหาจุดตัดหายังไงก็แก้สมการธรรมดาเลย ก็เอา ให้อันนี้เป็นสมการที่1แล้วกัน อันนี้เป็นสมการที่2หาจุดตัดก็คือเอา3คูณสมการที่2ใช่ไหม พอ3คูณสมการที่2จะได้เป็น 3x บวก 9y เท่ากับ9ใช่ไหม หลังจากนั้นก็เอาสมการที่2ที่คูณ3แล้ว เอามาลบกับสมการที่1ก็จะทำให้ค่า x หายไปพี่ให้นี้เป็นสมการที่3อันนี้พี่กำลังหาจุดตัดอยู่นะหาจุดตัดของ เส้นนี้2เส้นนี้ก็คือ จุดตัดของกราฟนี้กับกราฟนี้ เอาสมการที่3ลบสมการที่1ก็จะได้กลายเป็น 5y กับ4จะได้ว่า y เท่ากับ4ส่วน5พอได้ y เท่ากับ4ส่วน5ก็แทนค่าเข้าไป แทนค่า y เข้าไปในสมการไหนก็ได้พี่แทนเข้าไปในนี้แล้วกัน4ส่วน5ก็จะได้ค่า x เท่ากับ3ส่วน5เนี่ย ให้น้องๆได้ค่า y ออกมาน้องๆก็เข้าไปแทนในสมการที่1หรือสมการที่2ก็ได้เพื่อหาค่า x สมมติแทนในนี้ก็กลายเป็น x บวก4ส่วน5คูณ3ก็เป็น12ส่วน5เท่ากับ3ใช่ไหมเราก็ทำส่วนให้กลายเป็น5ให้หมด เราก็จะได้ค่า x ออกมาเป็น3ส่วน5ได้แล้วว่าจุดนี้คือจุด3ส่วน5 4ส่วน5 พอได้แบบนี้เราทำยังไงต่อ โจทย์ถาม ค่าต่ำสุดของ p เท่ากับเท่าใด แล้วสมการ p คือ สมการอันนี้ เราแค่มาแทนค่า เราก็หาจุดต่ำสุดแค่เนี้ย เราต้องการค่าต่ำสุด เอามาทุกจุดเลย จุด เราจะก็มีแค่พวกขอบพวกเนี้ย 0 5 ส่วน 4 3 ส่วน 5 4 ส่วน 5 แล้วก็ 3 0 อันแรก 15 คูณ 0 บวกด้วย 20 คูณ 5 ส่วน 4 5 20 กลายเป็น 25 ต่อไป 3 ส่วน 5 4 ส่วน 5 คูณดับ 3 ส่วน 5 4 ส่วน 5 ก็กลายเป็น 15 คูณ 3 ส่วน 5 บวก 20 คูณ 4 ส่วน 5 4 ก็กลายเป็น 9 บวก 16 ก็เท่ากับ 25 แล้วจุดสุดท้ายก็คือจุด 3 0 เอา 5 คูณ 3 บวก 20 คูณ 0 กับ 45 ได้แล้วว่า ค่าต่ำสุดของ p เท่ากับ 25 นี่แหละคำตอบของข้อนี้ ค่าต่ำสุดคือ 25 เพราะว่าเขาต้องการ หาว่า ค่าต่ำสุดของ p เท่ากับเท่าใด แต่ว่าในข้อนี้ถ้าเขาถามค่าสูงสุดของ p ก็ต้องตอบว่า 45 คือค่าสูงสุดนะ โจทย์แบบนี้ง่ายมาก พวกสมการจุดประสงค์เราให้อ่านสมการมา น้องๆก็แค่ วาดกราฟ แค่เสียเวลาวาดกราฟขึ้นมาเงี้ย เราก็สามารถทำได้แล้ว แค่นี้โจทย์เบสิกง่ายๆมากสำหรับข้อนี้ แต่ว่าระวังนิดนึง ดูว่าเขาถามค่าต่ำสุดหรือว่าค่าสูงสุด แค่วาดกราฟเป็นน้องๆก็สามารถทำโจทย์แนวนี้ได้สบายเลย